คุณประสงค์งามคล้ายนะครับก้าเมืองเพชรเนี่ย เอาอุ้ยเอานี่ครับจังหวะบวกโอ้โหเอาเอาแต่หัววันเลยครับ
โอ้โหโดนลูกถีบหน้าไปอีกทีหนึ่งครับ
โอ้ชกมวยมานมนานแล้วครับ โอ้ยนี่
ใครจะกดได้โอ้โหโดนแล้วครับโดนแล้วครับเสือใหญ่
โอ้โหเสียหลักเลยครับ
วันนี้นี่ บีบหัวใจจริงๆครับกองเชียร์ทั้งคู่ครับ โอ้โห
เอ้าโอ้โห เหลือเชื่อครับลงไปแล้วครับเสือใหญ่ น่าจะจบเลยครับ
โอ้โหนี่แหละครับ เตือนแฟนมวยแล้วครับ โอ้โห เดี๋ยวต้องดูภาพช้าครับมองไม่ทันเหมือนกันครับน่าจะโดนหมัด
โอ้โดนอะไรครับโดนอะไรครับ
คือเป็นจังหวะบวกบวกพอดีครับ
นี่ครับหลับเลยครับเสือใหญ่
นี่แหละครับ
เดี๋ยวดูครับเดี๋ยวดูครับ โอ้จังหวะภาพช้าๆโอ้ยแข้งครับคุณน็อตแข้งซ้าย เดี๋ยวดูครับเต็มๆครับช็อตนี้ นี่ครับโอ้โหแข้งซ้ายก้านคอเลยสวยงามเหลือเกินครับ
ก้านคอครับ เตือนแฟนมวยแล้วครับอย่าเพิ่งไปเข้าห้องน้ำครับต้องดูก่อนครับ
นี่ครับ โอ้โห ลงครับ จบเลยครับเกมนี้
ได้รับรางวัลพิเศษด้วยครับก้านคอน็อกแบบนี้
วันนี้ทีมงานตอศิลาชัย นะครับเข้าวินสองเลยครับ
พามาสองนะ
แสนครับคุณน็อตครับ ถ้ารวมค่าตัวด้วยนะฮะ
ครับ วันนี้โชว์ผลงานติดตาเหลือเกินครับ โอ้โหแข้ง ดูช้าๆกันอีกรอบหนึ่งครับ
โอ้โห เต็มเต็มครับ
ตาค้างเลยครับ
พรุ่งนี้ยังไม่รู้จะหายเจ็บหรือเปล่าครับช็อตนี้
โอ้โหจังหวะที่จะเข้าไปต่อยแหมถ้าไม่มีภาพช้านี่มองไม่ทันครับ
คือเราอยู่ที่นี่เราก็มองไม่ทันครับ
มันเร็วมาก
มันโอ้โหเหรียญน้ำแข็งชอบจริงๆอ่านี่เห็นไหมตัดล่างแล้วตัดล่าง
สำราญศักดิ์จัดไปสำราญศักดิ์
โอ้
โอ้ยลงมา
เต็มเลยทีเดียวเป๋เมาเลยเมาหนักจริงๆเลยต้องยอมรับเลย
อ้าว โอ้ ครับนี่แหละครับซ้ายนับขวาน็อกครับ
โอ้ เยี่ยมเยี่ยมเอาหมอเป็ดรอทำงานบอกเลยฮุกซ้ายทีเดียวรับไปเต็มโอ้ย
โอ้ย
ดูสิ
เอานับที่สองครับพี่ปาก
โอ้โห สถานการณ์แบบนี้ไม่สวยแน่ละครับสำหรับทางด้านต้นเพชร
อีกนับหนึ่งจับไปเลยครับ
ดู ดูครั้งที่สามฮุกซ้ายอันตรายเหลือเกินแรงมากโอ้โห
โอ้ยเรียบร้อยครับเรียบร้อยครับยุติการชกครับ
ขวาไปเลย อยู่ไม่ได้เลยอย่างนี้
เพราะว่าสามนับแล้วครับยกเดียว
เรียบร้อยเลยนะครับเลยนะ อย่างนี้น็อกยกแรกนะ
ยกแรกครับเพราะว่าสามนับเลยครับ
นะครับ
อ้าวมาโชว์ภาพช้าครับ โอ้โหฮุกซ้ายลูกนี้
อันนี้สายสอง
ลูกนี้นับนับที่สองนะครับ ก็ขึ้นไวนะครับลูกขึ้นไวครับ ดูดาบสามของแสนทนงครับ นี่แหละครับ
เปี้ยง
ซ้ายนำไปก่อนขวา ซ้ายนับขวาน็อกของแท้เลยนะพี่ป๋านะ
นี่นะนี่นะที่ตำราเขาบอกมวย
เนี่ย เออเนี่ย
ซ้ายนับขวาน็อกไง
ซ้ายนับไปก่อนสองนับแล้วก็ขวาน็อกเลย
นะ น็อกเลยอยู่ไม่ได้ มันก็สมควรแล้วล่ะเพราะเจอมันหนักมากเลยอ่ะไม่ทัน
โอ้ย
นี้นะครับเป็นนักมวยจากมุมแดง และก็คือเจ้าของฉายาจอมน็อกเอาท์สมชื่อจริงๆนะฮะ แสนทนง ต่อศิลาชัย
ภูลสวัสดิ์ครับเป็นผู้จัดการ
ไปทางด้านของ
ก้องเวทีสิทธิ์
สีช่องสามนะครับศึกเจ้ามวยไทยคนนี้ ได้รับการขอจังหวัดชัยภูมินะครับร่วมพบปะสังสรรค์ครับสนามบินอูตะเภาสัตหีบชลบุรีเจ้าพ่อโรงต้มนั่นแหละครับโดนสรรพสามิตแล้วครับ คุณสมชาย เตะขาต่อยหมัดเจาะยางได้หนักหน่วงรุนแรงเลยครับทองนั้นชิงกับทางด้านของเด่นเกรียงไกรเอาแล้วครับโดนแล้ว
โอ้ ต่อยกับมวยหมัดนี่ถ้าถอยถอยเป็นเรื่องเลย ถอยไม่ได้นะครับถ้าถอยมี
ดาวรุ่งวัยสิบเก้าปีครับจากกาญจนบุรี
ต้องแก้ไขนะครับต้องแก้ไข อ้าวโอ้ย
นาคมนี้นะครับตั้งแต่เวลา
ธงชัยจัดส่งท้ายเดือนนี้และดำเนินอาบนเวที
น้ำต่อน่าสนใจหุยเจาะยางครับอ้าว ต้องป้องกันตัวดีๆครับบนสลับล่างแล้วครับล่างสลับบนแล้ว นั่นแหละครับ แสนธนง เอาแล้วครับกรรมการยังให้โอกาสโดมทองครับ ไม่นับนะครับไม่นับครับ รัดได้ไว้ ต้องบอกว่ายังเป็นยกที่อันตรายสำหรับโดมทองหมาแดงนะครับที่ต่อยกันแล้วถึงพลิกถึงขิงครับบิดอ่า ทองครับ
เก้าน้ำเงินสี่สิบแปดผลปอนของเวทีมวยสยามอ้อมน้อยไว้ได้ในโอกาสนี้ขอได้เชิญคุณพจนอุลปทร ประธานบริหาร สองพัน คาดเข็มขัดให้กับแชมป์นะครับ ก็คือแสนธนงต่อศิลาชัยนะครับ เป็นผู้ป้องกันแชมป์ไว้ได้ ในรุ่นร้อยห้าปอนด์ของเวทีมวยสยามอ้อมรวมเกษตรจังหวัดสุพรรณบุรีตัวแทนบริษัทปอคอมพิวเทคจำกัดมอบรางวัลมูลค่าอีก ห้าหมื่น บาทนะครับพร้อมโล่รางวัลแชมป์ให้กับแสนธนงต่อศิลาชัยด้วยนะครับนี่แหละครับชนะไปแบบสุดๆเลยทีเดียว